Like a Hellcat.
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA ภาค 20 โหมด Online กันอีกครั้งหนึ่งนะโหวันนี้ผมก็จะมาเล่นทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันนะครับผมก็ โอเคน้องก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายใน FIFA 20 แล้วนะผมเพราะว่า FIFA ภาค 21 ก็ออกมาแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูสำหรับ FIFA ภาค 21 นะผม แต่ว่า อาจจะทำช้านะครับเนื่องจากว่าแถวบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่นะผมก็ตอนนี้กำลังพยายามหาต่อไปเรื่อยๆอยู่นะผมโอเคครับก็
Okay.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะผมโอเคครับไปครับผม โอเคนะผมก่อนอื่นก็มาซ้อมกันก่อนนะผมเล่นเป็น ฮาคิมี่นะผมโอเค ซ้อมกันก่อนเลย ตัวนี้ครับฮาคิมี่ เลี้ยงขึ้นมา ยิง โอ้โหติดเซฟว่ะ ตอนนี้ยิงซ้ำอีกทีก็ไม่ได้ครับโอเค ตัวนี้ยิงไปดีโอเคเรียบร้อยครับผมยังได้อยู่นะ โอเค ตอนนี้เลี้ยงขึ้นมาแล้วยิงโอเค โอ้โหผมต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม เป็นทีมจาก บุนเดสลีกาเยอรมันเหมือนกันนะครับผม ก็บาเยิร์นมิวนิกก็เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วมาครองได้สำเร็จนะผม และเป็นทริปเปิลแชมป์ด้วยนะโคตรโหดเลย โอเคครับ เริ่มเกมกันเลยครับผม บาเยิร์นเขียนลูกเล่นก่อนนะครับตอนนี้ เฮอร์นันเดสมาที่คูตินโญ่ เตียโก้ เลวานดอฟสกี้เตียโก้ เลวานดอฟสกี้ครับตัวนี้เลวานดอฟสกี้มาที่มุลเลอร์โทมัสมุลเลอร์ตัวนี้มาที่เกนาบี้ เกนาบี้เปิดมาแล้วตัวนี้มงแล้วติดเซฟโรมันบูคีนะผม สตีบูคีครับ จ่ายมาที่เจดอนซันโชตัวนี้ซันโชครับลากขึ้นมาเองซันโชโอ้โห ติดบล็อกครับตัวนี้เตียโก้ ตัวนี้ไหลต่อมาที่เลวานดอฟสกี้ มาที่มุลเลอร์มุลเลอร์ไหลต่อมาที่เกนาบี้ยิงติดเซฟครับผม โอเคครับยังเซฟได้ครับเดี๋ยวนี้ครับ โจโชกิมิช กิมิชเปิดเข้ามาแล้วตัวนี้มงแล้วเอ้าเรียบร้อยแล้วเลยผม บาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำมาผม1-0จากลูกโหม่งของ ลูคัสเฮอร์นันเดสนะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกป่ะนะ โอเคครับ เอาแล้วผมโดนนำแล้วครับตัวนี้ ฮาแลนด์บันมาที่ อะไรวะผม อ่านชื่อไม่อยากนัดตัวนี้นะผมโอเค ตัวนี้ครับ เอาไงดีวะโอเคโยนไปให้วิสเซลกันแล้วกัน ตัวนี้โกเลโลมาที่ฮาคิมี่แต่มานี้ฮาแลนด์โอ้โหไม่ทันวะ ตัวนี้ครับแฮร์นันเดส เอาตัวนี้ติดตัวนี้เปิดโอ้โห ออกไปเยอะครับลาเฟลกูเลโล ตัวนี้ครับไนเออร์ จ่ายมาตัวนี้โอ้โหเกือบไปครับตอนนี้โจชัวกิมิชมาลูกนี้ กิมิชแล้วต่อมาที่เกนาบี้ ล็อกมาแล้วตัวนี้เกนาบี้ จ่ายมาตัวนี้มุลเลอร์ โอ้โหแล้วใหญ่ไหลมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ 2-0 เลยครับผม โทมัสมุลเลอร์ครับยิงเข้าไปครับเอ้ยทุยไม่ใช่ โคติโย ขออภัยครับพอดีเมื่อกี้ลืมมาผมพอดีมือเยอะไปหน่อย ตัวนี้ครับมาโก้ร้อยตัวนี้มาโก้ร้อยมาตัวนี้ร้อยเปิดเข้ามาจดอันนี้ผมติดบล็อกครับ โอ้โหไม่ทันวะตัวนี้คูตินโญ่ กอเลสกายอนกอเลสกาคนนี้แม่งแข็งแรงมากผม ยอนอฟสกี้ เกนาบี้แบทเกนาบี้ ตัวนี้ครับ จูเลียนบันอีกครั้งหนึ่งตัวนี้บันจะมาที่โกเลโล ฮาคิมี่ครับตัวนี้อัคราฟฮาคิมี่ ครับ เปิดเข้ามาแล้วทีนี้มันปัดออกไปได้ครับผมมาเนยไนเออร์นะผมโอเคตัวนี้ กอเลสกาเลียนกอเลสกาตัวนี้เอาติดสกาดูครับตัวนี้ฮาแลนด์โอ้โหไม่ได้อะ ซูเล่ครับ อาราบา กอเลสกาเตโก้ดูไม่ทำชิ่งกันนะ แม่งนัวเลยกับบาซ่า โอเคตัวนี้เคลียร์ไปก่อน ทันไหมร้อยไม่ทันวะ โอเคตัวนี้ไปเล่นทุ่มครับผม มูลเลอร์ โทมัสมูลเลอร์ ตัวนี้เอาครับตัวนี้มันก็ร้อย ตักมาโอ้โหตัวนี้ซูเล่มันได้ครับผม คอลิสกา ตัวนี้ครับ ไหลต่อมาตัวนี้ เอาละครับ โอ้โหตัวนี้มันมาว่ะเคนาบี้ เปิดเข้ามากลางเคลียร์ไปได้ก่อน ตัวนี้หม่งเคลียร์ไปก่อน โอเค ตัวนี้ โหติดบล็อกว่ะ ตัวนี้ครับไหลต่อมาตัวนี้เลวานดอฟสกี้ โอ้โหตัวนี้ เอาฟาวเหรอโอ้โห โดนอะไรวะเนี่ยโอเคตัวนี้ได้ฟรีคิกครับของบาเยิร์นมิวนิก คิมิช ตัวนี้คิมิชไหลเป็นสองหลา ดูว่าจะว่าไงตัวนี้โอ้โหมันจ่ายวะ เฮ้ยเกือบโดนนี่ ตัวนี้ ซันโชครับตัวนี้ ซันโชครับ เลี้ยงมา ซันโชครับตัวนี้ เอาตัวนี้หลบมาได้ตัวนี้ซันโชจ่ายมาตัวนี้กูเลโลยิงเรียบร้อยครับ ไล่มาแล้วครับ1-2ครับโดยราเฟลกูเลโลนะครับผมโอเค จากนั้นก็ได้ประตูตีตื้นมาแล้วสำหรับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับดูครับตัวนี้จ่ายมาตรงนี้กูเลโลยิงขวาครับผม นอยเออร์พุ่งไม่ทันแล้วครับโอเคครับเป็น1-2ครับนาทีที่26ครับโอเค ตัวนี้ครับ บาเยิร์นต้องบุกต่อนะผมเพื่อเอาประตูเพิ่มนะครับโจนี้ โอ้โหโจนี้มาแล้วครับ มุลเลอร์โทมัสมุลเลอร์ ครับล็อกมาแล้วมุลเลอร์ยิงติดบล็อกครับผม ตัวนี้ครับ โอ้โหติด อีกแล้วครับตัวนี้ มาที่เตียโก้อาคันทาร่าตัวนี้เตียโก้ยิงโอ้โหเกือบไปครับผม เตียโก้ของที่ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับผมโอเคตัวนี้เป็นฟรีคิกของ บาเยิร์นครับตัวนี้คิมิดเปิดมาตัวนี้ ตัวนี้หลุดครับเอาแล้วเคลียร์ไปก่อนโอ้โหเกือบไปครับตัวนี้ มุลเลอร์ มาที่ซูเล่ตัวนี้โรดสกี้โอ้โห ตัวนี้ครับไหลมาตัวนี้ วิเซลครับมาที่ บันมาตัวนี้ครับฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ ครับเลี้ยงมาเองแล้วตัวนี้ฮาแลนด์ ครับตัวนี้เปิดเข้ามาแล้วเคลียร์ออกไปได้ครับตัวนี้ เอาแล้วครับตัวนี้เตียโก้ ลากมาเองแล้วเตียโก้ตัวนี้ ติดบล็อกแต่ว่ายังไปต่อได้ครับตัวนี้ ไหลมาที่คูตินโญ่เล่นกับเตียโก้ครั้งนึงตัวนี้เตียโก้ ตัวนี้ติดบล็อกครับ ฮาคิมี่โอ้โหฮาคิมี่เคลียร์ไม่ขาดครับตัวนี้เฮนันเดสตัวนี้โอ้โหเกือบไปครับตัวนี้โกเรโลจ่ายมาที่ร้อยตัวนี้ร้อยจ่ายมาที่ฮาแลนด์เอาแล้วครับตัวนี้เออร์ลิงฮาแลนด์หลุดมาแล้วตัวนี้ฮาแลนด์ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ 2-2 ครับผมดอร์ทมุนด์ตีเสมอบาเยิร์นได้สำเร็จแล้วนะผม ดูครับตัวนี้ยิงดีครับยิงหนีมือ น้อยเออครับเข้าไปครับเป็น 2-2 ครับโอเค นาทีที่38ครับตอนนี้บาเยิร์นต้องรีบบุกแล้วนะผมเพื่อ เอาประตูครับผมตัวนี้เตียโก้มาครั้งหนึ่งตัวนี้ติดคูเมลครับตัวนี้ บันมาที่ฮาแลนด์แล้วมาที่ร้อยโอ้โหร้อยไม่ทันครับตัวนี้อาราบา มุลเลอร์ กินาบี้ ไม่ได้ครับตัวนี้ซานโชครับ จ่ายมาที่ร้อยตัวนี้โอ้โหเกือบไปครับเยอนกอริสกา โอ้โหตรงนี้กอริสกาจ่ายไม่ถึงครับตัวนี้โกเรโลโอ้โหโกเรโลจ่ายพลาดครับมุลเลอร์ ครับโทมัสมุลเลอร์มาที่เกนาบี้ เลวันดอฟสกี้ทีครับตัวนี้เลวันดอฟสกี้ มาที่เกนาบี้ตัวนี้เลวันดอฟสกี้ล็อกมาแล้วตัวนี้เลวันดอฟสกี้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับผม ติดเซฟทางด้านของโรมันบูคีนะครับผม ตัวนี้เป็น ลูกเตะมุมครับตัวนี้เปิดเข้ามาแล้วโมงไม่ได้ครับตัวนี้รับได้ครับผมบูคีครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ตัวนี้ครับบูคี จ่ายมาที่ฮาแลนด์อีกทีโอ้โหตัวนี้ครับ เป็นช่วง ทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีนะครับตัวนี้ โอ้โหติดวิเซลครับวิเซลมาที่ฮาแลนด์ มาที่โกเรโลจ่ายมาไม่ถึงร้อยนะครับตัวนี้ กอเลสกาโอ้โหติดครับตัวนี้ แล้วโอกาสบุกครับของดอร์ทมุนด์แล้วนะครับตัวนี้ฮาแลนด์ยิงโอ้โหติดเซฟครับแล้วตัวนี้ซ้ำไม่ถึงนะผมซ้ำไม่ทันนะครับขอไปครับตอนนี้จบครึ่งแรกครับที่ อาริอันอารีนาครับไบเยิร์นมิวนิกก็เสมอครับดอร์ทมุนด์อยู่ 2-2 นะครับ กัปตันมอยเออร์ครับผมเสียวไส้ครับผมเมื่อกี้เกือบโดน อีกเม็ดหนึ่งนะครับ เทียบจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับผมไบเยิร์นครับได้2ประตูจากลูคัสเฮร์นันเดสกับฟิลิเป้คูตินโญ่ผมโซนดอร์ทมุนด์ครับได้2ประตูจากราฟาเอลกูเรโรนะผม กับฮาแลนด์ครับเดี๋ยวครึ่งหลังผมขอเปลี่ยนตัวนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าจะเอา อาซาแทนคูกูเรโรนะผม โอเคเปลี่ยนตัวผม โอเคตัวนี้รอไปก่อนนะครับผมโอเคครับก็ตอนนี้ก็เราก็ต้องรอไปก่อนนะผม รอฝั่งนู้นเขาเปลี่ยนตัวเสร็จนะครับผมโอเค ก็นะครับ ก็เกมนี้ก็ยังเสมอกันอยู่ 2-2 ครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องคอยดูครึ่งหลังครับว่าจะเป็นยังไงครับโอเค มาแล้วนะครับผม โอเค เริ่มเลย ตัวนี้ โอเคตัวนี้ฮาซาฮาคิมี่ อาซา จอนี้ครับ เปิดเข้ามาแล้วนี่โอ้โห ไม่เข้าครับจอนี้ โปลิโซ โคมองครับโคมองจะมาที่เกนาบี้ เลวานดอฟสกี้ โคจอนี้ครับ จะกลับมาที่บูคีกันครับตัวนี้บูคี จะมาตัวนี้โอเคได้อยู่ครับตัวนี้มาที่เจเดนซานโชครับตัวนี้ซานโช ครับ ซานโช เลี้ยงมันเปิดตัวนี้ยิงแม่งเลยโอ้โหฉลับครับ ถึงเราเสียดายแล้วอาซาตัวนี้เปิดเข้ามาร้อยโมงลูกนี้แล้วโอ้โหไม่ได้เหรอ น้ำหนักไม่ได้พอครับตัวนี้ ครับเดียโก้เกนาบี้โอ้โหแม่งเลี้ยงมาดูครับเกนาบี้ ผมไม่ทันแล้วตัวนี้สกาดูเอ้ย ชนได้ครับ สกาดูในการเบียดของเขานี่ดีมากครับตัวนี้ร้อย มาโก้ร้อยมาไหมแล้วยิงโอ้โห ไม่ยังเซฟได้เนาะโคตรเหนียวเลยเนาะตัวนี้ เอาตัวนี้ได้ไหมไม่ได้วะโกเลสกา เป็นโกเลสกาแล้วต่อมาที่เลวันดอฟสกี้ ไหลต่อมาเกนาบี้ เลวันดอฟสกี้โอเคครับตัวนี้เจ้าเบียดได้อยู่ เรื่องหลังนี่ไว้ใจคูเมลกับสกาดูได้ครับตัวนี้เอาครับตัวนี้ อาซาเอ้ยฮาแลนด์ตัวนี้ฮาแลนด์มาเอาเรียบร้อยครับจุดโทษโอ้โห ลูกนี้ได้จุดโทษครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะผม โอ้โหตัวนี้แดงมาเลยจาน แดงมาเลย โอ้โห ดูว่าจะได้อะไรหน่อย โอ้โหได้เหลืออะไรวะสมควรได้แดงมากกว่ามั้งตอนนี้ครับ มาโก้ร้อยครับร้อยยิงทางขวาโอ้โหเกือบไปครับผมโอเค เกือบโดนเซฟครับผมเรียบร้อยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขึ้นนำแล้วผมจากลูกยิงของมาโก้ร้อยนะครับผม 3-2 แล้วนะครับ โอเคก็ถือว่าได้ครับผมสำหรับดอร์ทมุนด์นะนำไปโดน นำไปก่อน 2-0 นะครับแต่ก็รัวทีเดียว3 เม็ดนะผมดูครับตัวนี้ยิงโอ้โหนอยเออร์ คือมันขยับไปแล้วแหละแต่ว่าโชคดีที่มันไม่ขยับเซฟแบบเกือบไป ไม่งั้นพลาดลูกนี้ เลยไหมเนี่ยตัวนี้ครับ เดวนดอฟสกี้ เตียโก้โตลิโซ ตัวนี้โตลิโซแม่งลากขึ้นมาตอนนี้โตลิโซโอ้โหเกือบไป ตัวนี้มาโก้ร้อย ฮาคิมี่ครับตัวนี้ฮาคิมี่จะต่อมาที่ฮาแลนด์ ตัวนี้ครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ตัวนี้ครับฮาแลนด์ เลี้ยงขึ้นมาเองครับตัวนี้ฮาแลนด์เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหมงแล้วตัวนี้เอ้าโอ้โหเกือบไปครับผม โอเคตัวนี้มันเคลียร์มา ตัวนี้กอริสกา เอาตัวนี้ติดวิสเซลตัวนี้มาที่อาซาไหลไม่ทันวะ ตัวนี้กอริสกา เลอนดอฟสกี้โกมองครับตัวนี้โกมองครับไหลต่อมาที่ดาวิดอาราบาตัวนี้โอ้โหสกาดูครับวันนี้นี่โชว์ฟอร์ม อย่างยอดเยี่ยมนะครับตัวนี้เอาครับตัวนี้บอลอยู่ที่ฮาแลนด์ตัวนี้ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์เปิดเข้ามาตัวนี้มงไม่ได้เอายิงแล้วโอ้โหเกือบไปครับผมน้อยเอ้ยยังล้มตัวเซฟไปได้เอาตัวนี้ติดครับ ตัวนี้ร้อยยิงเลยโอ้โหเรียบร้อยครับ 4-2 ครับผม โอ้โห นี่ไม่ได้ใจอันนี้คือไม่ได้ ตั้งใจยิงนั่นน่ะ แต่ว่าได้เฉย 4-2 นะผมตอนนี้ครับ แฟนดอร์ทมุนด์นี่ก็เฮกันนะดูครับจอนี้นี่ มันจังหวะเดียวจริงนะผม ลูกน่ะโอเคครับดอทเอ้ย ร้อยครับเหมาคนเดียว2 ประตูนะผม ถ้ายิง อีกหนึ่งลูกจะเป็นแฮตทริกทันทีนะผมตอนนี้คิมิดเตียโก้ตัวนี้เอาติดบันนะครับตัวนี้ฮาแลนด์ เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วต่อมาที่มาโก้ร้อยดูร้อยทำไงร้อยยิงเลยเรียบร้อยครับแฮตทริกครับผม5-2นะผมโดยมาโก้ร้อยคนเดิมนะผม เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับ ล้อเล่นนะครับ เรียบร้อยครับ5-2ครับ บาเยิร์นนี่โหของจริงเนี่ยแม่งเถื่อนมากผม คือของจริงครับไม่ชนะดอร์ทมุนด์3-2ครับ แต่ว่านี่เป็นในเกมนะครับโอเค บาเยิร์นจะทำไงครับผมตอนนี้ตามหลัง2 ประตูแล้วนะผมตอนนี้โกมองครับ โกมอง โกมองโอ้โหสไลด์ไม่โดนนะสกาดูตัวนี้โกมองเปิดเข้ามาแล้วเอาแล้วมงโอ้โหเกือบไปครับ เกนาบี้ครับผมเกือบเป็น3-5นะผมถ้าเป็น3-5นี่กดดันนะเพราะเวลาก็ยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับให้บาเยิร์น พอจะตีตื้นขึ้นมาได้ครับตัวนี้ อาซา ตัวนี้ครับอาซาไหลต่อมาตัวนี้ยิงไม่ทันวะ ตัวนี้โกเลสกา แล้วตัวนี้ตัวลิโซ ถ้ามีเสียงอะไรนะก็ขอไปด้วยพอดีของผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ทีนี้โกมอง ทำไงครับโกมองเปิดมาแล้วเอายิงเกือบไปครับตัวนี้ติดบล็อกแล้วยิง เกือบไปนะผมบูคียังเหนียวพอผมตอนนี้นาทีที่75เข้าไปแล้วนะครับ โหโอกาสยิงมันต่างกันเยอะมากเลย5-1ตัวนี้ ผมยังเคลียร์ได้อยู่ครับ เนี่ยสถิติ100ครับผมยิง5ครั้งเข้า3ประตูครับ โอเคตัวนี้เปิดไปก่อนครับฮาคิมี่ตัวนี้มงตั้งมาที่วินเซล จะต่อมาเอาตัวครับตัวนี้ ไปเลยครับ ตัวนี้ครับ ทำไงเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหมาถึง ซานโชคนเดียวตัวนี้ซานโช ล็อกครับจ่ายมาที่ ฮาแลนด์โอ้โหไม่ได้ครับ ตัวนี้โตลิโซ ยังพอมีโอกาสอยู่ครับตัวนี้เอาครับเลวันดอฟสกี้ ชิบหายแล้วครับล้างผมแม่งลงไม่ทันเลวันดอฟสกี้โหแม่งไหลมาที่โตลิโซเรียบร้อยครับ3-5แล้วนะครับตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกไล่ตีตื้นมาแล้วโอ้โหแม่งชงกาแฟด้วยครับ โอเคตัวนี้ครับ โอเคเราก็ต้องยิงต่อเพื่อไม่ให้แบบ แม่งตามเราทันนะตัวนี้ร้อยลากขึ้นมาเองร้อยยิงแม่งเลยโอ้โหเกือบไปครับ ตัวนี้คิมิด มาที่เกนาบี้ เอาครับเกนาบี้ได้อยู่ครับ ตัวนี้ครับเกนาบี้ ลากขึ้นมาเองแล้วตัวนี้โอ้โหเกือบไปนะครับเอาจงติดบล็อกครับลิโซ มาที่โคมองยิงโอ้โหยังเซฟได้ครับสำหรับ บูคีนะครับตัวนี้ ลายต่อมาตัวนี้โอ้โห มาที่อาซาตัวนี้อาซาเลี้ยงเข้ามาครับ เอ้ยขอพยาพาเล่นนะ ขอไปครับตัวนี้เปิดเข้ามาแล้วตัวนี้มงแล้วโอ้โหยังไม่เซฟได้เกือบไปครับ ตัวนี้สวนกับโกเลสกาเอามันเคลียร์พลาดครับตัวนี้ ยิงโอ้โหยังเซฟได้ครับมาเนยนอยเออร์นะครับตอนนี้นาทีที่87เข้าไปแล้วนะครับท้ายเกมแล้วด้วย ตัวนี้ร้อยเปิดเข้ามาตัวนี้มงแล้ว เอายังไงโอ้โหมั่วกันไปหมดเลย ตัวนี้น้อยเออครับจะต่อมาที่โคมอง ตัวนี้ครับ เอาแล้วครับ ยังได้อยู่ โกมองครับตัวนี้มาที่ บันนะครับโจเล่นบันเปิดเข้ามาวันนี้มงไม่ได้วะตัวนี้เตียโก้ จ่ายมาที่โกเลสกา เกนาบี้ครับตัวนี้ โกเลสกาเลวานตัวนี้ครับไหลมาตัวนี้เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้ทำไงครับตัวนี้เลวานดอฟสกี้ยิงติดเซฟครับตัวนี้ เลวานทำไงครับตัวนี้เลวานดอฟสกี้ยิงที่เรียบร้อยครับ 4-5ครับโอ้โห แม้แต่นาทีสุดท้ายก็เอานะครับดูครับตัวนี้ไม่รู้จะมา จะบังยังไงแล้ว โอเคครับตอนนี้4-5ตอนนี้ เราต้องเล่นแบบดึงครับโอเคจบเกมครับ ถือว่าพลิกสถานการณ์ครับเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้5-4นะผม โอ้โหและเป็นแฮตทริกของมาโกรอยด้วยนะผมผมขอย้ำนะก่อนนะว่านี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วผม ที่ทำฟีฟ่าภาค20นะครับเนื่องจากว่าฟีฟ่าภาค21เพิ่งออกมาแล้วนะครับแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ทำทันทีนะผมโอเคครับก็ จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้